สวัสดีค่ะ ข้อยซื้อของออนไลน์ทางไปรษณีย์เพิ่นเห็นของอัน YouTube นี่ให้ข่อยปักตะกร้าได้แล้วแหม เอาคันข่อยเห็นอะไรน่าสนใจข่อยมาปักหมู่เจ้าซื้อให้ข่อยแหน่เด้อ <laughs> เพิ่นสิให้ค่าคอมข่อย ข่อยก็บ่รู้แหมจั่งใดเชิญให้ข่อยปักตะกร้าแล้วข่อยก็ปักได้แหม เออข่อยแต่ข่อยสิเบิ่งศึกษาวิธีอยู่อุดหนุนกันแหน่เด้อ พอได้ค่าไฟค่าเน็ต อันนี้เพิ่นเว้าตัดตอนไปที่ถึงว่าเพิ่นอยู่เมืองนอก เพิ่นมาอยู่เมืองนอกโซนยุโรปโดยวีซ่าจดทะเบียนอยู่ร่วมกัน วีซ่าอันนี้ตอนมาอยู่น่ะ คือเฮาไปแรกๆทุกคนแหละ ที่ผู้ใดได้มีแฟนมีสามีประเทศที่สาม เอาไม่ใช่ประเทศที่สามภาษาที่สามเฮาก็ต้องไปเรียนภาษาเฮาก็ต้องไปเฮาก็จะบ่ได้เฮ็ดงานเนาะกะไปเฮ็ดแล้วเจ้าของนี่น้องนี่ยังบ่เคยมีลูกมีเต้าเด้นางเป็นสาวอยู่นางก็อายุ32ปี ผู้ชายนี่40แล้ว ผู้ชายก็บ่มีลูกบ่มีเต้า แต่ว่าผู้ชายเป็นลูกชายหล่าของครอบครัว บ้านเพิ่นมีลูกชายลูกทั้งหมด4คน หมายถึงว่าพ่อแม่เขา แล้วก็มีแต่ผู้ชายหมดโตแฟนน้องนี่เพิ่นออกมาอยู่ต่างหากเด้แต่ว่าก็บ่ไกลแม่แหมอยู่เมืองเดียวกัน แต่กี้อะตอนที่บ่ได้มีผู้สาวบางมื้อเพิ่นสิมีรถยนต์เพิ่นมีอยู่แต่ว่าเพิ่นก็สิมักขี่จักรยานที่ออกกำลังกายเพิ่นก็สิขี่ไปกินอาหารอยู่บ้านแม่เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดชีวิตจั่งซี้ประจำวันเพิ่นข่อยก็เข้าใจอยู่คือป้าดิบป้าดิบที่เป็นพี่สาวท่านพี่ ท่านพี่ก็คือสามีข่อยนี่นั่นแหละป้าดิบก็สิมากินบ้านพ่อยกเว้นตอนเช้าป้าดิบจะบ่มากินป้าดิบก็บ่แต่งงานเด้พี่สาวแฟนข่อยเพิ่นบ่แต่งงานตอนกลางเว็นกับตอนแลงป้าดิบสิมากินแต่ว่าตอนเช้าป้าดิบสิกินของเจ้าของเออนั่นแหละ อันนี้คือกันเราก็สิมากินอยู่บ้านบัดนี้พอมีเมียก็กินอยู่กับเมียแต่ว่าตอนช่วงแลงสิพาเมียไปกินอยู่บ้านแม่ เพราะว่าก็อยากให้เมียรู้จักครอบครัวเจ้าของเนาะแบบว่าให้ได้เข้ากันดีแต่ว่าตอนเพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นก็เคยเห็นแล้วล่ะ เพิ่นก็ให้ค่าใช้จ่ายแม่อยู่ ซึ่งแม่ก็บ่ได้ว่าหยังก็ด้วยดีบาดนี้ข้อยก็ว่าเอ้ามันก็สงบสุขดีตั่วมันเป็นหยังปัญหามันคือถ้ามัน happy ending เพิ่นก็สิบ่มาเว้าดอกส่วนมากมันก็จะมีปัญหา ก็คือว่าแฟนน้องนี่ก็ทำงานตอนเช้าเพิ่นก็ไปกลับเนาะมีมื้อหนึ่งพี่ชายก็หน้าตื่นมาเลยมาบอกว่าเป็นอีอันคือมาหาน้องนี่ว่าเธอเธอขึ้นรถไปนำฉัน ฉันสิพาเธอไปนี่ ปรากฏว่าไปโรงพยาบาลแฟนน้องแม่ประสบอุบัติเหตุเพิ่นแบบว่าเพิ่นข้ามถนนแล้วมีรถมาชนคนเมามาชนบาดนี้ก็คือไปน่ะก็คือแบบว่าก็ร้ายแรงรึบ่ร้ายแรงรึหนักหรือบ่หนักคือเพิ่นขาหักแหมก็สรุปแล้วก็คือได้ใส่เฝือกใส่เฝือกแล้วก็ย่างบ่ได้บัดนี้ก็อยู่บ้าน ก็ออกจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้านบัดนี้ น้องก็แต่กี้อะ ยาม น้องอะไปเรียนน้องก็ไปของน้องบางเทื่อนี่ถ้าบางเทื่อแฟนเพิ่นก็ไปส่งแหม เพิ่นก็ มารับกันไปส่งกันก็วิถีชีวิตของเขาเนาะ บัดนี้ก็น้องก็ต้องไปแบบทุกอย่างบัดนี้ โตผู้บ่าวเขาก็บ่ได้ไปไสเขาก็อยู่บ้านเพราะเขาขาหักไปไสเขาก็ ใส่เฝือกบัดนี้ ส่วนมากตอนกลางเว็นน่ะอ้ายเขาก็สิมารับไปอยู่บ้านแม่แล้วน้องถ้ามื้อใด ยามเราไปเรียนภาษาอยู่เมืองนอกเราบ่ได้ไปทุกมื้อเดะ เราก็จะไปมันจะมีมื้อให้ไปเนาะ ว่าอาทิตย์หนึ่งไป3มื้อ2มื้อก็แล้วแต่ตารางเนาะบัดนี้ เพิ่นก็บ่ได้ไปเพิ่นก็อยู่ มันก็เลยแบบว่าได้ใช้ชีวิตอยู่นำกันทุกบัดนี้ ลูกชายก็อยู่บ้านก็กินเงินเดือนอันนี้เนาะกินเงินเดือนอีหยังชดเชยเงินตกงานอีหยังเขานั่นแหละว่าที่ว่าเขาพักงานน่ะแหม บัดนี้แม่เขาอะ บัดนี้พอผู้ชายกลางเว็นน่ะคือบ่ต้องเที่ยวไปดูพี่ชายเขาอะจะมารับตอนเช้า จะมารับตัวนี่ตัวผู้ชายนี่ไป ก็ไปอยู่บ้านแม่เพราะว่ายามคือแบบว่าเขาซอยตัวเองทันได้ได้หลายแหม ก็รับไปพู้น แล้วเจ้าของก็เลยต้องไปนำถ้ามื้อใดเจ้าของไปเรียนฮอดแล้วเจ้าของยามเจ้าของก็สิขี่จักรยานไปกลับมาแล้วเพราะว่านั่งรถบัสไป รถเมล์บ้านเขาเพิ่นสิเอิ้นรถบัสแหมฝรั่งเพิ่นสิเอิ้นรถบัสเพิ่นบ่เอิ้นรถเมล์คือเรา ก็สิ จั่งซี้ที่ไปนำย่าดูบัดนี้ย่าก็เริ่มถามว่ายามใดเธอสิ ไปเฮ็ดงาน ซึ่งน้องก็บอกว่าหนูหาอยู่เด้ยายหนูหางานอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้เนาะบ่แม่นว่ามันสิได้ง่ายๆเนาะงานเนาะมันก็นั่นยาก ด้วยภาษาด้วยหยังเจ้าของนำน้องว่ายายหนูเพิ่งมาอยู่ได้4เดือนหนูก็หาเดะบ่แม่นว่าหนูบ่หา แล้วมันก็บ่ได้บางหม้องนี่ที่ว่ามันมีจั่งซี้หมู่นำมันก็ไกลแล้วซึ่งแบบหนูก็ไปบ่ถูก โตน แฟนหนูน่ะก็ว่ามันไกล บ่ไหวจั่งซี้นะมันยากในการเที่ยวมันนั่งรถหลายต่อจั่งซี้ก็บ่ให้ไป ก็ยังอยู่ในระหว่างเลือกอยู่ บัดนี้ ย่าก็เริ่มจ่ม เฮ็ด ยามอยู่นั่นน่ะย่าเฮ็ดหยังน้องก็พยายามไปเฮ็ดซอยแต่ว่าย่าก็จ่มแหมย่าบ่มักย่าเริ่มแบบแอนตี้แหม ข้อยก็ถามว่าเพิ่นมีลูกสะใภ้อีกบ่มีแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นำแหม มีพี่ชายคนที่สองอะที่เพิ่นอยู่นำพ่อแม่ ข้อยก็ถามว่าพ่อแม่เพิ่นเฮ็ดอิหยัง พ่อแม่น่ะเพิ่น เป็นเจ้าของอันแบบเพิ่นมี ขายผลไม้แหมแล้วก็อ้ายก็สิไปซอยจั่งซี้นะอ้ายสิเฮ็ดงานซอยกับพ่อกับแม่แล้วก็อ้ายก็สิอยู่นำพ่อนำแม่ แต่บัดผู้น้องนี่เขาบ่อยากมาเฮ็ดงานทั้งครอบครัวเนาะเขาก็มาเฮ็ดจั่งซี้บัดนี้พ่อนี่มาก็มาอยู่นำพ่อนำแม่ บางเทื่อนี่คือแม่ก็ยามมื้อเช้านี่แม่สิไปซอยขายไปซอยพ่อยามมื้อเช้าคนก็สิมาตลาดมาหยังซี้เนาะตลาดฝรั่ง แล้วกลางเว็นก็สิเป็นพี่ชายบางเทื่อก็สิเป็นพ่อเฝ้าแล้วก็ตอนแลงบางทีแม่ก็ออกไปบางทีเลาก็บ่ออกไปเพราะฉะนั้นเลาก็จะมีเวลาอยู่บ้านบัดนี้น้องก็สิได้อยู่กับเพิ่นหลาย เพิ่นก็ บางเทื่อนี่น้องว่ามันบ่เป็นตาเป็นประเด็นก็เป็นประเด็นยายบางเทื่อนี่มื้อหนึ่งหนูกินส้มอยู่หนูกินบัดนี้แฟนหนูเลาก็เลยแบบเพิ่นสิแกะให้ผู้สาวน่ะแม่ก็เว้ากะแนะกะแหนว่าขนาดเป็นแม่ก็ยังบ่แกะให้กินอันนี้ว่า แกะให้กินแต่เมียจั่งซี้เว้าใส่ข้อยเลยว่าเอ้าฝรั่งเว้าใส่ก็มีมันก็สิมีเป็นบางอันนั้นอยู่ดอกเนาะแต่ว่ามันแล้วแต่ไผสิเจอเนาะนั่นแหละบัดนี้เพิ่นก็เลยพยายามว่าเป็นหยังคือบ่หางานทำซึ่งหนูก็หาเด้ซึ่งบัดนี้ลูกชายเพิ่นก็เลยเว้าอยู่ว่าเอาผู้สาวเจ้าของนี่เอาเมียเจ้าของนี่ไปเฮ็ดนำย่าได้บ่เพิ่นก็บอกว่าบ่ร้านฉันน่ะเต็มมันบ่ได้มีตำแหน่งปานนั้นร้านเรามันเป็นร้านน้อยๆบ่แม่นร้านใหญ่เอาไปบ่ได้จั่งซี้นะกะมันก็เฮ็ดเป็นความอึดอัดของน้องแหมบัดนี้พอตอนแรกอะสามีน้องก็ดีอยู่เดะบัดนี้พอแม่จ่มดู๋ๆเริ่มเอนเอียงนำแม่แหมก็เริ่มจ่มให้เมียแบบจากที่ว่าเป็นคนอารมณ์ดีสุขภาพจิตดียามเว้านำกันบัดนี้กลายเป็นคนแบบว่าอิหยังก็หงุดหงิดก็เป็นแบบว่ามันบ่คือเก่าแหมพอแม่เว้าก็ผสมโรงนำแม่ก็เออเป็นหยังเธอคือบ่ไปหางานทำเธอคือขี้คร้านบางเทื่อนี่หนูนั่งอยู่เนาะกินอาหารเก็บอาหารอิหยังแล้วแล้วนี่เก็บล้างจานเรียบร้อยหนูก็มานั่งเบิ่งทีวีนำเพิ่นเพิ่นก็ว่าเนี่ยเอาเวลาที่มานั่งเบิ่งทีวีเนี่ยเธอไปเปิดโทรศัพท์เธอไปหางานในเน็ตในนี่จั่งซี้แหมหรือหาอิหยังมาเฮ็ดบ่แม่นว่ามานั่งแบบถิ้มไปมื้อๆจั่งซี้แหมคันเป็นจั่งซี้เนี่ยแบบมีมื้อหนึ่งอยู่ย่าว่าถ้าเป็นจั่งซี้เธอกลับไปอยู่เมืองไทยซะแบบหนูก็อึ้งแบบพอกลับมาบ้านแบบหนูก็บ่ปากหนูก็อึ้งอยู่หนูก็แบบเอ้าคือเว้าจั่งซี้แหมเพราะว่าย่านี่เว้าภาษาอังกฤษได้บ้านนี้เว้าภาษาอังกฤษได้แต่ว่าเวลาเขาจะเว้ากันเขาจะเว้าภาษาบ้านเขาเขาก็สิบ่เว้าเขาสิเว้าภาษาอังกฤษแต่ว่าคันคือเว้าเราเขาสิเว้าภาษาอังกฤษแหมบัดนี้เลยว่ากลับไปบ้านก็ให้ทะเลาะกันบัดนี้ <laughs> ข้อยคือเว้าบัดนี้ดู๋แท้เดี๋ยวกลับมาบ้านก็ทะเลาะกันก็เรื่องนี้ล่ะผู้ชายก็ว่าเขาเครียดเขากดดันเขาก็ขอโทษแต่บัดนี้มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นดู๋ดู๋ยามไปอยู่นำย่ายามใดย่าก็สิมาถามทุกครั้งที่ไปบ้านย่าแล้วก็ถึงต้องไปซุมื้อเพราะว่าไปกินอาหารพู้นย่าก็จะมาถามว่าเธอได้งานแล้วไปเธองานอยู่ไสเธอคือบ่ไปลองหม้องหั้นหม้องนี้เมืองนี้เธออย่าไปหาแต่ว่าอยู่เมืองอื่นอยู่เมืองนี้เธอก็ไปหาเบิ่งดูว่าหม้องใดเขารับสมัครงานหนูก็ว่าสิไปสมัครจั่งใดเลาก็บอกว่าให้เธอย่างเข้าไปถามให้ย่างเข้าไปถามเลยบ่แม่นว่าเธอสิไปเบิ่งแต่ติดป้ายเพราะว่าเมืองนอกมันบ่คือไทยแลนด์ประเทศเธอว่าซั้นให้เธอเข้าไปถามเลยว่าต้องการคนงานบ่บ่แม่นเธอสิมาอยู่จั่งซี้บัดนี้น้องเลยว่า <laughs> บัดนี้อีกแล้วน้องไปเรียนหนังสือน่ะแล้วมีคนหนึ่งอยู่เพิ่นเป็นครูเพิ่นก็มาคุยกับน้องเพิ่นก็เลยแบบว่าน้องว่าน้องก็มักไปเว้าปัญหาให้เพิ่นฟังเพิ่นก็เลยชวนน้องว่ามาอยู่นำเพิ่นบ่มาอยู่นำเพิ่นนี่หมายความว่าเพิ่นฮักเพิ่นน้องก็เบิ่งท่าทีออกว่าเลามักน้องแหมน้องว่ายายหนูบ่ได้เข้าข้างเจ้าของเดะคือแบบว่าเพิ่นสนใจหนูเลยแหละเพิ่นว่ามาอยู่นำฉันบ่ฉันยินดีสิแบบว่าจะดูแลเธอบัดนี้ <laughs> บัดนี้อีกแล้ว <laughs> ก็เลยแบบ ลาวเริ่มแบบว่าซื้อของให้ เจ้าของก็บ่บอกผัวที่จะซื้อของให้ ลาวเริ่มเอาเงินให้ใช้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังบ่มีหยังกันเด้ ลาวน่ะบอกว่าลาวอะมีลูกสองคน ลูกเพิ่นก็ใหญ่แล้ว เพิ่นเป็นครู ซึ่งเพิ่นน่ะ เพิ่นก็เกือบจะ 60 แล้วเด้ แล้วเพิ่นก็อยู่บ้านคนเดียว เพิ่นก็มาให้เบิ่ง เพิ่นก็ถ่ายรูปบ้านเพิ่นมาให้เบิ่ง เพิ่นก็ว่า ฉันนี่บ่ได้โกหกเธอ เพราะว่าฉันทำงานอยู่นี่ แบบ แล้วฉันแบบว่า ฉันเห็นเธอแล้วแบบว่าฉันถูกชะตาหลาย ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องมีสามี เธอต้องมีผัว มีแฟนจั่งซี้นะ แต่ว่าฉันบ่ได้แคร์ แล้วก็พอฉันมารู้ว่าเธอมีปัญหานี่ ฉันยินดีที่แบบว่าจะเอาเธอมาอยู่นำ เธอกล้ามาอยู่นำฉันบ่ ฉันอยากเอาเธอมาอยู่นำ ฉันยินดีจะไปเฮ็ดจัดการเอกสารทุกอย่างมาให้อยู่นำ มาให้เธอมาอยู่นำฉัน อย่างที่ถูกต้องตามกฎหมายเลยแหม คำถามก็คือนี่แหละ แต่ว่าน้อง ตอนนี้น้องทันได้มีอิหยังกับพ่อใหญ่ครูนี่เด้ น้องเลยว่า มันสิคือบ่ เขาสิตั๋วหนูบ่ ข้อยก็เลยถามว่า แล้วโตมักแฟนโตบ่ น้องบอกว่ามัก ยายหนูฮักเลย เพราะว่าถ้าหนูบ่ฮักหนูบ่มาอยู่จั่งซี้ดอก แต่ว่ายายเข้าใจบ่ว่ามัน เขาถามหนูซ้ำๆ ซ้ำๆ ทุกมื้อ มื้อใดสิไปเฮ็ดงาน จั่งซั้นจั่งซี้ แต่กี้น่ะคือดี บัดนี้พอมันเริ่มมาตั้งแต่แฟนหนูเจ็บอะ ก็สักเข้าเฝือกอยู่นี่ไปไสบ่ได้ ก็เริ่มแบบคือแม่แหม มาจู้จี้หนูมานี่ หนูแบบว่าหนูนี่ยาย หนูหัวเดียวกระเทียมลีบ หนูบ่รู้สิหันหน้าไปพึ่งไผ บางเทื่อนี่หนูก็ไห้ นางว่า หนูก็ไห้ หนูก็ว่าบ่ไหว ความรู้สึกหนูคือหนู มันดาวน์ลงซุมื้อแหม จนว่าหนูสิกลายเป็นซึมเศร้า หนูก็เลยว่า หนูบ่รู้สิปรึกษาไผ หนูสิไปถามทางบ้านนี่ก็คือ หนูบ่อยากให้เพิ่นมารับรู้ส่วนนี้ ถ้าหนูสิไปอยู่นำเขาเลยนี่ ยายว่าเขาสิเอาหนูอีหลีบ่ ว่าซั่น แล้วก็ข้อยเลยถามอยู่ว่าเคยไปเห็นบ้านเขาบ่ น้องว่าเคยไปเทื่อหนึ่งกับหมู่ ประมาณว่า นางก็เตรียมกันแหมกับอันนักเรียนอยู่ในหั้นสามคน เตรียมกันว่า วันเกิด พอดีมันเป็นวันเกิดครู วันเกิดทีเชอร์คนนี้ก็เลยขอแบบว่า ไปกินอาหารอยู่บ้านเขา เขาเฮ็ดแล้ว ซึ่งเขาก็อยู่ผู้เดียวอีหลี เขาก็ให้เบิ่งอันนั้นหมดแหม แต่ว่ามันก็มีหมู่คนหนึ่งอยู่ที่เขาเบิ่งออก เขาก็บอกว่า เออ เพิ่นสนใจน้องจั่งซี้นะ แล้วก็หมู่คนเนี่ย เป็นคนนั่น เป็นคนแอฟริกา นางเป็นคนผิวสี นางก็เว้า นางก็คือแบบน้องมีหยังน้องก็เว้าให้นางฟังแหม นั่นแหละ นางก็เลยว่า นางก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อไป นางก็แบบว่า ทำเอารับข้อเสนอครูไว้ก็บ่เสียหลาย แต่เธอบ่อยากกลับไทย เพราะว่าอยู่นี่มันก็กดดันเธอคักว่าซั่น เอา หมู่เจ้าคิดว่าจั่งใด แต่เป็นแต่ไปบอกผัวมาอยู่นำผู้บ่าวบ่ อยากเอา <laughs> มาเอาผัวครูบ่ เอาจ้า คอมเมนต์มาให้นางแหน่เด้อ นางว่าจั่งซี้ล่ะ นางก็เว้าแบบนี้จ้า ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า ข้อยสิไป หมู่เจ้า คันตอนหมู่เจ้าเบิ่งคลิปนี่ ข้อยอัดเที่ยงคืน อันนี้ข้อยสิฟ้าวไปสวดมนต์วันพระจ้า ขอบคุณค่ะ